ทำความสะอาดผิวเช็ดให้แห้ง จากนั้นลงด้วยแป้งฝุ่นบางๆค่ะ ป้ายครีมแว็กซ์เท่าแผ่นสำลี จะทาเยอะก็ได้นะคะ แต่วิธีที่ทางร้านแนะนำแบบนี้จะทำให้เจ็บน้อยลงค่ะการป้ายแว็กซ์นะคะก็คือเราจะป้ายตามแนวขนนะคะ
ค่ะ
ไม่ย้อนขนนะคะ แต่เวลาดึงก็คือจะดึงย้อนขนนั่นเองค่ะ แปะผ้าลงไปนะคะ รีดผ้าให้เรียบแนบไปกับผิวให้มากที่สุดเลยนะคะ เพื่อที่แว็กซ์ของเราจะได้จับขนให้มากที่สุดค่ะ ส่วนมือซ้ายนะคะ เราจะใช้ในการประคองหรือการตรึงผิวค่ะ เวลาที่เราตรึงผิวนะคะ ก็จะทำให้ผิวเจ็บน้อยลงเหมือนกันค่ะ สังเกตวิธีการดึงนะคะ เราจะดึงย้อนขนเท่านั้นนะคะ ต้องดูแนวขนด้วยนะคะทุกคน เวลาดึงผ้านะคะ เราจะสะบัดข้อมืออย่างรวดเร็วค่ะ
จาก
นั้นก็จะขยับจุดไปเรื่อยๆค่ะ แต่จุดนี้เราไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าเราต้องเน้นให้รากขนออกมากที่สุดค่ะระหว่างที่แว็กซ์นะคะ
ค่ะ
ก็แนะนำว่าให้เราเช็คด้วยค่ะว่ารากขนออกดีไหมถ้าเรารีบเกินไปนะคะ
เพราะ
น้ำหนักมือเราไม่ถึงนะคะ มีสิทธิ์ได้ค่ะที่ขนจะขาด หลังจากนั้นนะคะ ขนก็จะขึ้นมาแบบแข็งเป็นตอแล้วก็ดูไม่สวยงามค่ะ
ไม่ต้องเทหรอก
ค่อยๆแว็กซ์ไปเรื่อยๆจนครบทุกจุดนะคะ
ค่อยๆเรื่อยๆ
หลังจากนั้นก็จะเป็นการทำความสะอาดนะคะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำเย็นค่ะ เพื่อเป็นการปิดรูขุมขนนั่นเองค่ะ